นี่คือต้นไม้ปีศาจส่งกลิ่นหอมสยิวต้อนรับฤดูหนาว หรือที่หลายคนรู้จักกันดีกับต้นตีนเป็ดหรือพญาสัตบรรณด้วยกลิ่นเฉพาะตัวที่หอมเข้มข้นจนบางคนก็อาจจะมึนหัว ซึ่งจะบานเต็มที่ช่วงปลายตุลาคมถึงพฤศจิกายน ลักษณะดอกเล็กสีขาวเป็นช่อกระจุก ดอกดกจนมองเห็นแต่สีขาวทั้งต้น ที่เรียกว่าตีนเป็ดเพราะใบไม้ที่เห็นเป็นใบเดี่ยวปลายมนโคนแหลมก้านสั้นและแตกใบออกรอบข้อเป็นวงเรียงกันคล้ายกับตีนเป็ด สมัยก่อนคนในประเทศอินเดียจะเรียกว่าต้นไม้ปีศาจเพราะอ้างอิงมาจากความเชื่อโบราณของผู้คนในแถบตะวันตกของอินเดีย เชื่อกันว่าเป็นที่สิงสู่ของภูตผีปีศาจและวิญญาณร้ายต้นไม้จึงส่งกลิ่นเหม็นเน่าเฉพาะเวลากลางคืน ต่อมาความเชื่อเหล่านั้นก็ลดน้อยลง มีการใช้ประโยชน์จากต้นตีนเป็ดได้หลากหลายด้านทั้งด้านสมุนไพรและยา มีการนำไม้มาใช้ทำกระดานชนวนในอดีต และที่สำคัญต้นตีนเป็ดยังเป็นแหล่งน้ำหวานสำหรับแมลงผสมเกสรอีกด้วย ไหนๆใครว่าต้นตีนเป็ดหอมหรือเหม็นเม้นมาบอกกันหน่อย